นิยายด้ายแดง EP 8 อิ่มใจ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
จากวันนั้น ประธานชมรมว่ายน้ำก็เป็นแขกขาประจำคอนโดของสมาชิกปีหนึ่งชมรมขนมไทย มาจนยามจำทะเบียนรถได้และเตรียมที่จอดรถไว้ให้ด้วยซ้ำ ภามถอนใจระบายความรู้สึกที่มันอัดแน่นออกมา ริมฝีปากบางคลี่ยิ้ม มือก็ขยับเขียนลิสต์รายการอาหารเช้าที่เจ้าตัวอยากทำมันเสียทุกอย่าง ถึงจะแค่กินข้าวเช้าร่วมกัน คุยกันบางเรื่องทั่วไป และก็พาไปส่งมหาวิทยาลัยก็เถอะ ความสุขจะจุกอกตายแล้ว เพ้ออะไรอยู่ เสียงของพี่อุ้มดุ พร้อมกับเอากระดาษม้วนตีหัวเด็กหนุ่มดังโป๊ก ภามยิ้มแย้ลูบหัวป้อยๆ ลืมไปเลยว่ากำลังบรีฟงานเรื่องสอนสมาชิกชมรมการแสดง นั่งยิ้มอยู่ได้ มีอะไรดีๆหรือไง หึ พี่อุ้มแอบถองศอกใส่ คนโดนล้อก็เกาหัวแก้มแดงๆไม่ได้ตอบ เอาล่ะ มาแล้ว แนะนำกันหน่อย ประธานชมรมทำอาหารปรบมือเรียกสมาชิกให้หันมาสนใจ สมาชิกชมรมการแสดงที่จะมาเรียนกับเราจากนี้ไปอีกหนึ่งอาทิตย์จ้ะ ข้างๆประธานมีหญิงสาวรูปร่างสูงโปร่ง ผมยาวสีดำสนิทถึงกลางหลัง ยืนยิ้มให้สมาชิกชมรมทำอาหาร สวยจนผู้หญิงด้วยกันยังมองตาค้าง แต่เหนืออื่นใดที่ทำให้ภามต้องยืนอึ้งคือดวงตา ดวงตาสวยสีเหมือนของพี่ดีน เทาๆอมเขียว สวัสดีจ้าภาม เสียงใสพร้อมใบหน้าแป้นแล้นของมะนาวโผล่เข้ามาในสายตา เด็กหนุ่มยิ้มกว้างดีใจ มะนาวก็มาเรียนด้วยเหรอ ใช่แล้ว จับมือเพื่อนแกว่งๆ เราได้บทน้องสาวนางเอกแหละ มีฉากต้องนั่งทำขนมด้วยกัน ภามพยักหน้าหงึก แล้วนางเอกคือ มะนาวหันกลับไปหาหญิงสาวผมดำเมื่อสักครู่ เดล รณพร วงษ์เนตร คณะอักษรปีหนึ่งจ้ะ อ่า น้องสาวพี่ดีนจริงๆด้วย เกร็ง คืออาการที่ภามกำลังเป็นอยู่ ไม่คิดว่าจะได้เจอน้องสาวพี่ดีนเข้าให้ พอโดนจ้องมือแทบสั่น ก็เล่นมีดวงตาเหมือนกันขนาดนั้น อย่าบอกนะว่าน้องชายพี่ดีนก็เหมือนกัน ท่าทางจะยากแน่ๆเลย เดลหันไปทำตาละห้อยกับมะนาว สองสาวเต็มไปด้วยสีหน้ากังวล เดี๋ยวผมทำให้ดูช้าๆนะ ภามนำแป้งสีม่วงที่ทำจากแป้งข้าวเจ้าผสมกับแป้งอื่นๆ แล้วก็เติมสีด้วยสีจากดอกอัญชัน ห่อกับไส้เค็มปั้นเป็นก้อนกลม จากนั้นก็หยิบอุปกรณ์หน้าตาเหมือนแหนบขึ้นมา แต่ตรงส่วนปลายแบนๆกว้างๆเป็นสีทองทั้งอัน อันนี้เรียกว่าที่จีบช่อม่วงครับ ส่งให้หญิงสาวทั้งสองลองหยิบจับดู เวลาทำจีบทำแบบนี้นะครับ ภามค่อยๆใช้ที่จีบหนีบแป้งออกมาเป็นกลีบเล็กๆวนรอบก้อนแป้ง นี่คือกลีบชั้นที่หนึ่ง จากนั้นเขาก็หนีบแป้งด้านบนต่อ นี่คือกลีบชั้นที่สอง ส่วนชั้นที่สามที่เริ่มแคบให้จีบตั้งๆขึ้นมาหน่อย แล้วก็จบที่ด้านในแบบนี้ เพียงแป๊บเดียวก้อนแป้งก็กลายเป็นดอกไม้แสนสวย เล่นเอาสาวๆรวมถึงสมาชิกชมรมคนอื่นอ้าปากค้าง สุดยอด สวยมาก เดลอุทาน พลางมองดอกไม้ดอกน้อยในจานตาเป็นประกาย โห แต่งงานกับเราเถอะนะภาม มะนาวไม่เลิก หล่อนโผกอดเพื่อนฟัดฟัดฟัด ภามหัวเราะชอบใจ ก่อนจะสวมบทคุณครูมาดโหด แจกอุปกรณ์ให้นั่งจีบก้อนแป้ง ในตอนแรกภามให้จีบแค่ก้อนแป้งเปล่า เผื่อเสีย แล้วก็เป็นดังคาด เดี๋ยวจีบแป้งขาดมั่ง เรียงตัวไม่สวยมั่ง ต้องปั้นใหม่กันหลายหน นักเรียนนั่งจีบแป้งกันเคร่งเครียด แต่คนสอนกลับนั่งยิ้ม หยิบแป้งห่อไส้แล้วจีบเป็นกลีบซ้อนกันสวยงาม และรูปนกน่ารัก กดดันนักเรียนไปพลางๆ เผลอแป๊บเดียวผลงานคนสอนก็เรียงตัวอยู่บนจานหลายสิบลูก ภามเดินไปต้มน้ำจนเดือด แล้วหรี่ไฟลง วางที่นึ่งบนหม้อ แล้วปูด้วยใบตอง เขาเรียงก้อนแป้งลงไปจัดการพรมน้ำ แล้วปล่อยนึ่ง5 นาที เพียงแป๊บเดียวคุณครูคนเก่งก็เอาช่อม่วงจัดเรียงบนจาน โรยกระเทียมเจียว ตกแต่งด้วยผักกาดหอม และพริกสด เสิร์ฟให้นักเรียนกินกัน เรา เดลมองของว่างน่ากินบนจาน เหมือนใจจะละลาย เราเข้าใจความรู้สึกมะนาวแล้วล่ะ หันกลับมาหาภาม แล้วคว้ามือจับหมับ แต่งงานกับเราเถอะ ฮือ คนโดนขอแต่งงานสองหนในวันเดียวยิ้มหวาน ขอแต่งงานไปก็ไม่ช่วยเรื่องจีบแป้งหรอกครับ ใบหน้าสดใสมองผลงานของนักเรียน ยังไม่ผ่านทั้งคู่เลย ฝึกไปครับ วันนี้ให้ลองจีบอย่างเดียว ครั้งหน้าจะให้จีบแบบมีไส้แล้วเอาไปนึ่ง ต้องรีบทำให้เป็นนะครับ เพราะยังมีคิวเรียนแกะสลักผักผลไม้ อันนี้ยากกว่าเยอะ คำพูดโหดร้ายผิดกับหน้าตา ทำเอานักเรียนหัวหดกลับไปจีบแป้งต่อ แต่ไม่วายถ่ายรูปขนมอัพลงเฟซลงไอจีกันยกใหญ่ ภามส่ายหัว เขาจีบขนมส่วนที่เหลือเพราะตั้งใจจะแจกให้สมาชิกเอากลับไปกินที่บ้าน แต่ก็ต้องสะดุ้งโหยงเมื่อมือถือส่งเสียงเตือนว่ามีข้อความเข้ามา ไลน์ เด็กหนุ่มหัวเราะก๊ากเมื่อเจ้าทีมโวยวายมาในไลน์กลุ่ม โหยหวนอยากจะกินบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าภามเตรียมเผื่อไว้แล้ว เขาพิมพ์ตอบกลับไปด้วยรอยยิ้ม พลันอีกข้อความก็เด้งขึ้นมา พี่ดีน ดีน ทำช่อม่วงเหรอ สอนชมรมการแสดงใช่ไหม ภาม พี่ดีนรู้ได้ไงครับ เขาจำได้ว่ายังไม่ได้เล่าให้อีกฝ่ายฟัง เพราะไม่แน่ใจว่าชมรมการแสดงจะยอมให้เอาไปเล่าไหม ดีน เห็นน้องสาวลงในเฟซ ดีนยืนยิ้มกับมือถือ เมื่อสักครู่เขาอัปเดตรายการซ้อมแข่งในหน้าเพจชมรม แล้วดันเห็นฟีดของน้องสาวเด้งขึ้นมา เป็นดอกไม้สีม่วงน่ากิน พอมองจุดเช็คอิน เป็นชมรมทำอาหาร เขาก็เดาได้เลยว่าเป็นฝีมือใคร อดไม่ได้ที่จะทักไลน์น้อง ตลกดีนะ ที่เขาอยากเห็นหน้าใสๆ พร้อมรอยยิ้ม ทั้งๆที่เพิ่งเจอกันเมื่อเช้า ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ คุยกับใครอยู่ เสียงกระแนะกระแหนของรองประธานดังขึ้นด้านหลัง เจ้าของหัวสีทองชะเง้อมอง แต่ก็โดนมือใหญ่ดันหงายออกมา เสือก ดีนพิมพ์ตอบน้องอีกสองสามคำ ก็ปิดมือถือเก็บเข้าล็อกเกอร์ วินยักไหล่ พวกเขาพากันออกมาที่สระว่ายน้ำ กวาดตามองสมาชิกที่เริ่มฝึกกันไปสักพักใหญ่แล้ว แกรู้ไหม เดี๋ยวเนี้ยแกยิ้มบ่อยขึ้น หน้าตาโคตรมีความสุข ถอดเสื้อแจ็คเก็ตออก แล้วเริ่มวอร์มร่างกาย แล้วเมื่อก่อนฉันเป็นยังไง ดีนเองก็ทำแบบเดียวกัน เขาแสร้งเลิกคิ้วสงสัย หน้านิ่ง ไม่หือไม่อือ ขมวดคิ้วตลอด ด่าอย่างเดียว แล้วก็ชอบมองหาอะไรตลอดเวลา ยืดตัวขึ้นเท้าเอว แล้วเหยียดยิ้มใส่เพื่อนซี้ แต่ตอนนี้แกเลิกมองหาแล้ว หาเจอแล้วล่ะสิ ฮึ ดินหัวเราะในลำคอ เขาวอร์มอีกสักพักก็เดินเข้าไปตบหัวเพื่อนแล้วลากไปที่สระ แข่งกันหน่อยไหม วินผิวปากวิว นานๆหมอนี่จะชวนเขาแข่งสักที จัดไป สมาชิกชมรมว่ายน้ำส่งเสียงฮือฮาเมื่อสองบิ๊กลงสระ โค้ชโบกมือให้เด็กๆย้ายลู่แล้วใช้ลู่กลางสระเป็นสนามประลองฝีมือ ไปๆมาๆ คนอื่นเลยขึ้นจากสระเพื่อยืนดูการแข่งแทน ฟรีสไตล์ 200 เมตรแล้วกัน โค้ชถือกระดานจดข้อมูลพร้อมนาฬิกาจับเวลา ร่างสูงใหญ่เข้าประจำที่พร้อมสวมแว่นตากันน้ำ ทันทีที่เสียงนกหวีดดัง ทั้งคู่ก็ดีดตัวลงสู่ผืนน้ำอย่างรวดเร็ว ไอ้เหี้ย โคตรไวอะ ทีมอุทานพร้อมเขย่าคอเพื่อนร่วมทีม เมื่อเห็นการเคลื่อนไหวรวดเร็วของทั้งคู่ อยู่ชมรมมาตั้งนานเพิ่งเคยเห็นสองคนนี้แข่งกันนี่แหละ อีกอย่าง เวลาซ้อมก็ไม่เคยมองกันด้วย เพราะต่างคนต่างพยายามทำเวลา ชมรมว่ายน้ำตอนนี้เต็มไปด้วยเสียงเชียร์ตื่นเต้น ชะงักฝีเท้าของคนที่กำลังมาเยือน ภามเดินเข้าเขตสระพร้อมมะนาว ทั้งคู่รีบเดินเข้าไปหาทีมเพื่อสอบถามว่ามีอะไร อ้าว พอดีเลย มานี่เลย ทีมยิ้มกว้าง หันไปหยิบผ้าขนหนูผืนเล็กยัดใส่มือเพื่อน ส่วนนี่ของเราใช่ไหม คว้ากล่องพลาสติกที่บรรจุของกินสีม่วงมาถือแทน เฮ้ มีอะไรกันเหรอ มะนาวชะเง้อมองคนสองคนที่พลิกตัวกลับรอบสุดท้ายเพื่อเข้าเส้นชัย พี่ดีกับพี่วินแข่งกัน โคตรเจ๋งอะ ฟอร์มสวยทั้งคู่แถมไวมาก ดวงตาของทีมเป็นประกาย ชื่อของคนแข่งทำให้พามกับมะนาวหันขวับไปมองทันที และเป็นจังหวะเดียวกับที่ประธานชมรมแตะขอบสระก่อนรองประธานแค่เศษเสี้ยววินาที เชี่ย กี่วิวะ ทีมย่ำเท้าตื่นเต้นพอๆกับคนอื่นที่มองโค้ชเป็นตาเดียวกัน ส่วนคนแข่งทั้งคู่เกาะขอบสระ ดันแว่นตาว่ายน้ำคาดไว้ที่หัว พลางเงยหน้ามองผู้จับเวลา ดีน 1.54.66 วิน 1.54.80 เยี่ยมมาก พอโค้ชบอกเสร็จ เสียงฮือฮาก็ดังขึ้นมาทันที เย้ด สถิติโคตรเจ๋ง ใครบางคนอุทานขึ้นมา ดีนดึงแว่นออกแล้วเสยผมเปียกลู่ขึ้นลวกๆ เขายันแขนกับขอบสระเพื่อดันตัวขึ้นมา และเป็นจังหวะเดียวกับที่ทีมผลักเพื่อนที่กำลังเหม่อเซเข้าไปหา อะ ภามยันตัวเต็มเหนี่ยว หยุดห่างจากแผ่นอกกว้างเปียกชื้นแค่นิดเดียว ประธานชมรมว่ายน้ำมองแขกผู้มาเยือนงงๆ เด็กน้อยเงยหน้ามองตาแป๋วก่อนที่แก้มจะเริ่มแดงขึ้น เออ ภามขยำผ้าขนหนูในมือ ทำอะไรไม่ถูก แถมคนในชมรมทุกคนก็หยุดนิ่ง จ้องมาทางพวกเขาสองคนเป็นตาเดียวกัน ดีนรัฐนนท์คลี่ยิ้มอีกครั้งด้วยดวงตาแวววาว ส่งมาสิ น้ำเสียงทุ้มนุ่มเอ่ยอย่างใจเย็น น้องทำหน้างงใส่จนคนพี่เกือบขำออกมา ผ้าขนหนูไง เอามาให้พี่ไม่ใช่เหรอ ภามสะดุ้งโหยง รีบส่งผ้าในมือให้ราวกับของร้อน ยิ่งพอใบหน้าคมคายก้มลงมาใกล้ เพื่อเอ่ยปากขอบคุณ เขาก็เม้มปาก พยักหน้าหงึก แล้วเปิดแนบไปหาเพื่อนที่ยืนหัวเราะคิกคักกันอยู่ วินถองศอกใส่ยิ้มยิ้ม แน่ นี่ถ้าให้แข่งอีกรอบ แกคงทำลายสถิติโลก สัตว์ คนโดนล้อด่าคำเดียว แล้วเอาผ้าเช็ดหน้าเช็ดตาทำหน้านิ่ง สมาชิกในชมรมยิ้มคิกคัก แต่ไม่กล้าแซว เพราะกลัวท่านประธาน และไม่นานภาพของเด็กหนุ่มยืนหน้าแดงส่งผ้าให้หัวหน้าชมรม ก็โดนโพสต์ลงเพจชมรมว่ายน้ำอย่างรวดเร็ว พร้อมแคปชั่น ขวัญใจชมรม กำลังใจของท่านประธาน แอดรัฐนนท์ ดีน มะเหมี่ยว อะไรคะ นี่อะไรคะ นี่อะไร อ๋อมแอ๋ม พี่ดีนยิ้มค่ะ คุณ พี่เขายิ้มให้น้อง เอ้ย เจ้าพ่อเป็ดย่าง อ้าว ไรวะ เฮียเล็งน้องพามเหรอ นี่ขวัญใจเศรษฐศาสตร์นะเฮีย ชมรมทำอาหารมอที จะทำอะไรสมาชิกชมรมทำอาหารนี่ ถามความเห็นกันบ้างหรือยังคะ แอดรัฐนนท์ เดชคัมภีร์อาหาร แอดชมรมทำอาหารมอที ประธานอย่าเอาเฟซชมรมมาเม้นสิ วานิลาสกาย ย้ายเรือค่ะพี่น้อง กรี๊ด ขอโทษนะจ๊ะทีม #ดีนพาม ทนาย นี่รายงานสดจากชมรมว่ายน้ำ แม่งโคตรบรรยากาศจั๊กจี้หัวใจครับผม ที่ทำให้คอมเมนต์เกือบถล่มเพจชมรมว่ายน้ำจนแทบพัง หลังซ้อมเสร็จ สมาชิกที่เหลือก็จับกลุ่มกินของว่างที่พามขนมา ชมรมทำอาหารช่วยกันทำช่อม่วงออกมาเยอะแยะเพื่อนำมาฝากชมรมว่ายน้ำ โอ๊ย อร่อยมาก แป้งนุ่ม หอม มัน ไส้ก็อร่อย วินโหยหวน ปากก็เคี้ยวงับๆ พร้อมซีดซาดพริกขี้หนูสด เพิ่งเคยเห็น สวยมากเลย ทีมจ้องตาแป๋ว มือก็ยังเช็ดหัวเปียกๆ พามป้อนหน่อย มือไม่ว่าง พามหัวเราะ เมื่อเพื่อนทำตาอ้อนหน้าหมั่นไส้ เขาเอาส้อมจิ้มช่อม่วงแล้วส่งเข้าปากให้ และนั่นเรียกเสียงกรี๊ดจากสาวๆรอบสระ พี่ด้วยพี่ด้วย วินรีบเสนอหน้า ซึ่งเด็กหนุ่มก็ไม่ขัดศรัทธา จิ้มป้อนให้อย่างว่าง่าย คนนี้ด้วย รองประธานตัวดีเกี่ยวคอท่านประธานมาแทนที่ คราวนี้คนป้อนชะงักมือแก้มแดงทันที ดีนเหล่มองเพื่อนที่ยิ้มร้าย ก่อนจะตวัดสายตากลับมายังน้องที่ทำตาหลุกหลิก เขาสบตาเด็กน้อยอยู่สักพัก อีกฝ่ายก็เม้มปากเหมือนตัดสินใจได้แล้ว จิ้มขนมยื่นมาให้ มือนั้นสั่นจนน่าเอ็นดู ชายหนุ่มส่ายหัวขำๆ ช่อม่วงจะหล่นมิหล่นแล สุดท้ายมือใหญ่ก็เอื้อมไปจับข้อมืออีกฝ่าย ดึงเข้ามาป้อนขนมเข้าปากตัวเองจนได้ กรี๊ด เสียงสาวๆรอบสระดังดับเบิลกว่าเมื่อกี้ ในขณะที่วินผิวปากหวือส่วนมะนาว ไม่ต้องสนใจหนูค่ะ เชิญตามสบาย สาวหนึ่งเดียวปิดปากกลั้นความฟินหน้าแดงก่ำ พามนั้นเหรอ ระเบิดตัวตายไปแล้ว วันนี้นางเอกของชมรมการแสดงก็มาซ้อมทำขนมเหมือนอย่างเคย ผมยาวสีดำถักเปียแล้วมวยไว้ด้านหลัง แก้มเนียนปัดสีชมพูบางๆ ส่วนดวงตาและคิ้วแทบไม่ต้องทำอะไรเพราะเข้มได้รูปสวยอยู่แล้ว สวยแล้วครับ พามมองผลงานของสองสาวแล้วพยักหน้าให้ผ่าน เดี๋ยวผมเอาไปนึ่งให้ จะได้เอากลับไปฝากที่บ้านกัน เย้ มะนาวกอดเพื่อนสาวยิ้มกว้าง เมื่อคืนเธอและเดลต้องไปนั่งฝึกจีบช่อม่วงด้วยดินน้ำมันที่บ้านต่อ จนตอนนี้เห็นอะไรกลมๆไม่ได้ อยากจะจับทำเป็นดอกไม้ให้เสียหมด พอทำเสร็จเร็วกว่าปกติ ทุกคนเลยจับกลุ่มคุยกันสนุกสนาน ทั้งเดลและมะนาวไม่ยอมเปิดปากบอกเนื้อหาในหนังสั้น ได้แต่บอกว่าเป็นความลับให้รอดูเอาเอง นี่เดล ถามอะไรหน่อยสิ มะนาวเอ่ยปากขึ้นเมื่อภามกลับมานั่งในวง ปกติพี่ดีนเวลาอยู่บ้านเป็นยังไงหรอ ชีวิตส่วนตัวของท่านประธานชมรมว่ายน้ำเป็นที่สนใจของสาวๆ เพราะปกติก็เห็นกันอยู่ คือหน้านิ่งๆ จริงจังไม่ค่อยพูดอะไร ในเมื่อน้องสาวเจ้าของเรื่องอยู่ถึงที่ก็ต้องขอสอบถามกันหน่อย เดลยิ้มบางๆ สีหน้าลำบากใจ พี่เขาก็นิ่งๆแบบนี้แหละ แล้วก็ดุ เอ๋ ที่บ้านก็ดุเหรอ พี่อุ้มทำตาโต นึกว่าจะใจดีกับน้องๆ เด็กหนุ่มเองก็ทำหน้าแปลกใจ ก็ตอนอยู่กับเขา พี่ดีนทั้งใจดีแล้วก็ชอบแกล้งจะตายไป แฮ่ๆ อาจเป็นเพราะแยกกันอยู่ตอนเด็กๆนะคะ มาเจอกันตอนโต อิมเมจพี่เลยเหมือนพ่ออีกคน ถ้าพูดจริงๆ เดลสนิทกับพี่ดอนมากกว่า ใบหน้าหวานสลดลง ปกติจะได้คุยกันบ้างเวลากินอาหารเช้าด้วยกัน แต่ช่วงหลัง พี่เขาไม่มาร่วมโต๊ะสักเท่าไหร่ ทักกันนิดเดียวก็ออกจากบ้านไปเลย ภามชะงักมือที่กำลังจัดขนมใส่กล่อง คิ้วเรียวขมวดเข้าหากันอย่างเป็นกังวล เพราะเขาทำให้พี่น้องไม่ได้คุยกัน ไง ทำขนมสำเร็จไหม ประตูชมรมเปิดออกพร้อมเสียงสดใส ใบหน้าหล่อเหลาของพระเอกช่องหลากสีโผล่มาสร้างรอยยิ้มหวาน ทำเอาสาวๆกรี๊ดกร๊าด อเล็กเข้ามานั่งข้างๆเด็กน้อย แล้วเอื้อมมือไปจิ้มขนมเข้าปาก หูย อร่อย พามทำอีก หรือเปล่าครับ ถ้าเตรียมแป้งทำไส้ก็ช่วยกันทำค่ะ ส่วนคนปั้นทำให้สวยคือสองสาว พี่อุ้มตอบแทนพร้อมรอยยิ้ม โอ้โห เก่งมาก แบบนี้หนังสั้นเราผ่านฉลุยแน่ เนอะ หันมาเน้อกับคนข้างตัว ภามยิ้มตอบ ผ่านสิครับ คนเล่นคือเดลกับมะนาวเชียวนะ ถ้ามีบทเกี่ยวกับทำอาหาร ไว้พี่จะมาชวนภามไปเล่นด้วย ดวงตาสีน้ำตาลแพรวๆ บอกชัดว่าคิดจะทำอะไร อเล็กไม่เคยปิดบังว่านิยมทั้งชายและหญิง ท่าทางเป้าหมายคราวนี้คือภามไม่ผิดแน่ ฮ่าฮ่า ผมไม่ถนัดเรื่องแสดงอะไรพวกนี้หรอกครับ ภามโคลงหัว ขออยู่เบื้องหลังดีกว่า อเล็กเลิกคิ้ว หน่วยส่งเสบียงเหรอครับ เขาหยิบมือถือขึ้นมากดๆอยู่สักพัก แล้วยื่นออกมากลางวงสนทนา งั้นพี่ขอแบบนี้บ้างได้ไหม ภามเบิกตากว้างเมื่อเห็นภาพที่เขาป้อน ไม่สิ ถูกพี่ดีนจับมือป้อนช่อม่วงเมื่อวานเต็มจอ ไม่รู้ว่าโดนแอบถ่ายเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าภาพกระจายออกไปแค่ไหนแล้ว เท่าที่เห็นยอดคอมเมนต์ กดไลค์กับแชร์ มันเยอะจนนับไม่ไหว ท่าทางสนิทกับประธานชมรมว่ายน้ำนะครับ อเล็กคลี่ยิ้ม เมื่อวานภามป้อนทีม ป้อนพี่วินด้วยค่ะ มะนาวโพล่งขึ้นเมื่อเห็นเพื่อนหน้าซีด ถ้าในกลุ่มกันเองเธอคงล้อไปแล้ว แต่ไม่ใช่ที่นี่ตรงนี้ อ้าว มีบริการป้อนแบบนี้ พี่ก็ขอบ้างสิ เขาเหล่มองขนมในจาน ป้อนพี่หน่อย ความอึดอัดเกิดขึ้นทันที แต่ก่อนที่ภามจะได้ตอบอะไร พี่อุ้มที่มองอยู่นานแล้ว ก็เอาส้อมจิ้มขนมยัดใส่ปากคนขี้ตื้อเข้าเต็มๆ หล่อนยิ้มหวาน หากดวงตาไม่ยิ้มด้วย อุ๊บ อร่อยไหมคะ เงียบกันหมดทุกคน เด็กหนุ่มกลั้นยิ้มเกือบจะหัวเราะออกมา เมื่อเห็นพี่อเล็กกรอกตาแล้วพยักหน้า อร่อยเป็นพิเศษเลยครับ ภามถอนใจ ผมเคยบอกพี่ไว้แบบไหน ผมยังยืนยันคำนั้นครับ เขาเอาขนมใส่กล่องเล็กๆ แล้วยื่นให้ชายหนุ่มตรงหน้า เอากลับไปกินให้อร่อยนะครับ ตบท้ายด้วยรอยยิ้มที่ดูเหินห่างชัดเจน พอโดนตัดบทกึ่งๆไล่ ดาราหนุ่มก็ได้แค่ยิ้มแล้วยักไหล่ ช่วยไม่ได้ ยอมถอยไปก่อน เขาโบกมือลาสมาชิกสาวๆ ถ่ายรูปคู่กันนิดๆหน่อยๆ แล้วจากไปพร้อมขนมในมือ แหม พี่อุ้ม พี่กิฟฟี่ พี่กุ้ง รวมถึงประธานชมรมร้องขึ้นพร้อมกัน สาวๆนั่งกันให้ตรึม จีบเจ้าพามอยู่คนเดียว นับวันยิ่งเนื้อหอมนะ เนื้อหอมอะไรล่ะครับ คนพูดโวยวาย แต่หน้าร้อนผ่าว เนื้อหอมกับคนอื่นไม่เอาเนอะ ต้องกับคนเดียวเท่านั้น โอ้ย มะนาวแอบแซว เลยโดนเพื่อนดึงแก้มจนมันแดงไม่ต้องพึ่งบลัชออน ขณะที่ทั้งสองหยอกกันจนคนอื่นในชมรมหัวเราะขำ หญิงสาวอีกคนจากชมรมการแสดงก็นั่งมองมือถือเงียบๆ สเตตัสที่อยู่ในเพจชมรมว่ายน้ำชัดเจนจนไม่ต้องขยายภาพ ภาพพี่ชายของเธอยิ้มอ่อนโยนให้ผู้ชายตรงหน้า ยิ้มที่เธอผู้เป็นน้องสาวแท้ๆไม่เคยเห็นด้วยซ้ำ ดวงตาสวยเหลือบมองเด็กหนุ่ม พลางเก็บงำความสงสัยเอาไว้ในใจ ภามเป็นอะไรกับพี่ชายเธอ
EP นี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาต่อกัน EP หน้านะจ๊ะ